เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งจินตนาการนะครับ ที่จะพาทุกคนเพลิดเพลินเบาสมองและผ่อนคลายนะครับผม โอเค หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการขยายรังนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการขยายที่ฟักไข่เพิ่มเข้ามาอีก 1 อันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเรามีมดทหารอยู่ทั้งหมด ผมดูแป๊บหนึ่งนะทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ซึ่งใบไม้ตอนนี้เนี่ยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำการนะครับหาแหล่งใบไม้ใหม่นะครับ นี่มดทหารของเรานะครับ เดินลาดตระเวนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดดูซิว่าตรงไหนมีใบไม้บ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับ มีบนนะครับ มีตรงกลางตรงแมงมุมนี้นะครับ แล้วก็ตรงรังมดแดงนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยบนนี่ไกลมากๆแน่ๆครับ แล้วเดินเนี่ยต้องผ่านแมงมุมแน่นอน ส่วนขวาเนี่ยรังมดแดงเนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์เลย เพราะว่ามดเรายังน้อยอยู่นะครับณตอนนี้นะ ส่วนใบไม้อยู่ที่อยู่ตรงกลางที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ผมว่ามีแววน่าจะโอเคสุดแล้ว แต่ว่าเราต้องผ่านเจ้าแมงมุมไปให้ได้ก่อนนะครับ4ตัวเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไหวนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวผมเนี่ยมาสู้ดูนะฮะ นี่ครับแมงมุมมาแล้วกดเลยกด Attack นะครับมดฝั่งเราเนี่ยก็จะสู้กับแมงมุมนะครับนี่สู้แล้ววิตายไปหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแมงมุมพัดดินเนี่ยจะสู้กับ มดดำเจ้าที่เราได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> อุ้ยครึ่งหลอดแล้วครับ สู้เขา สู้เขาอุ้ยเหลือ2ตัวแล้วครับ สู้เขาทุกคน ทุกคนสู้เขาอย่ายอมแพ้ ผมสามารถเข้าไปสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีปุ่มให้ผมสู้เลยนะ สู้เขาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างมดเพิ่มเลยครับตอนนี้ ตัวสุดท้ายแล้วไม่น่าไหวนะครับทารันทูล่านะครับผมแมงมุมตัวนี้เนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับดูครับ โอ้โหโหดมากๆครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกนิดนึงเดี๋ยวเราต้องพยายามเอามดทหารของเราเนี่ยมาอีกรอบนึงนะครับผมมั่นใจว่ารอบนี้เนี่ยไหวแน่นอนนะฮะตอนนี้เนี่ยที่เรามีเยอะนะครับก็จะมีในส่วนของใบไม้นะครับและเมล็ดนะครับผมโอเคมาแล้วครับ มดทหารตัวต่อไปของเราตอนนี้เนี่ยผมสามารถเอามาได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเห็ดหมดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสู้กันอีกรอบหนึ่งเราไม่ยอมแพ้นะครับไม่ได้ครับ มาบุกถึงถิ่นเราขนาดนี้เราจะปล่อยไปไม่ได้นะครับสู้ก็คือสู้ครับแมงมุมครับ มาครับนี่ทารันทูล่านะครับผม โจมตีเลย พักพวกลุยเฮ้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 ยเดี๋ยวหูย ไวมากครับโอ้ถึงก็ตายเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะอยู่ดีเขากระโดดมางับเราเฉยเลยนะทารันทูล่าเมื่อกี้นี้นะฮะ ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ มา ไม่ต้องกลัวทหารทุกคน นี่สามนายนี้ครับคือทหารเสือของเรานะครับที่กล้าหาญและแข็งแกร่ง เก่งมากขอบใจ <laughs> มาครับ มาครับเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ต้องเข้าไปรัศมีมันก่อนนะครับผมนี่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  สวยลุยจัดการ จัดการจัดการจัดการสวยครับ ตอนนี้ทารันทูล่าเลือดเหลือแค่นิดเดียวนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะตอนนี้นะ อุ้ยตายไปหนึ่งแล้วครับ โอ้ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขอ mark ตรงนี้ไว้ก่อนละกัน ปึ๊บโอเคไม่ไหวนะครับตายเกลี้ยงเลยนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยผมส่งมดงานเรามานะครับเดี๋ยวดูดิว่าจะโดนแมงมุมกัดหรือเปล่านะ ไวหน่อยครับไวหน่อยครับทุกคน ทุกคนไวหน่อยเร็ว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 เดี๋ยวแมงมุมมาเดี๋ยวแมงมุมมาผมล่อแมงมุมก่อน นี่มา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 นี่ มานี่เลยมานี่เลยเฮ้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 ยเร็วเพื่อน เร็ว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 ทุกคนเร็ว รอดไหมครับรอดไหมครับโอเคโอเคโอเค ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่โอเคเลย ผมต้องใช้หน่วยเก็บใบไม้นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้วที่เหลือเนี่ยเก็บ เห็ดให้หมดเลยนะครับผม ต้องใช้เยอะหน่อยแล้วตอนนี้ไม่งั้นเนี่ยไม่รอดแน่นอน ตอนนี้เนี่ยผมต้องการทหารเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทำการครับนะครับเพาะทหารออกมาเพิ่มอีก2ตัวนะครับผมรอบนี้เนี่ยต้องเอาให้ได้4ตัวนะครับไม่งั้นเนี่ยสู้ไม่น่าไหวนะครับทารันทูล่าเนี่ยโหดมากๆนะฮะ มาครับ1ตัว2ตัวโอเค ตัวต่อไป ดูซิตอนนี้เนี่ยผมถ้าดูไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะสร้างมดทหารได้ประมาณ4ตัวหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เนี่ย อีก2ตัวครับเดี๋ยวผมเอาไปรอข้างนอกดีกว่า โอเค4ตัวพร้อมแล้วลุยมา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  <laughs> รอบนี้เนี่ยแกแพ้ฉันแน่เจ้าแมงมุมทารันทูล่า มาเลย ฉันมาปกป้องคนในครอบครัวของฉันหลังนี่เป็นของฉันแถวนี้คือถิ่นของฉันเฮ้ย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 โอ้โห กัดไกลมากนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดผมออกมาแบบไกลสุดๆแล้วนะครับยังโดนเลยนะฮะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้การละไม่ได้การละเดี๋ยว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  ผมว่านะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินวนไกลหน่อยนะครับโอ้ รอบนี้แมงมุมมายืนอยู่ตรงใบไม้เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จัดการเลยเพื่อนจัดการเลย โอ้เมื่อกี้นี้เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยอัปเดตพอดีทำให้ผมเด้งออกจากเกมนะครับ ก็เลยตายฟรีเลยนะเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้จะชนะอยู่แล้วเชียวอย่าบอกนะว่าทหารเราเหลืออยู่2นายเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องคราฟทหารเพิ่มก่อนนะครับ2นายเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่นอน โอ้โหแมงมุมตอนนี้เหิมเกิมเกินไปนะครับ เดี๋ยว สู้เขาสู้เขาทุกคน ดูซิรอบนี้ไหวหรือเปล่า เลือดเหลือเสี้ยวเดียวเองนะ เลือดเหลือหน่อยเดียวเองอีกนิดนึง อีกนิดนึงอย่าตายนะเพื่อน อีกนิดนึงใครจะชนะครับ ใครจะชนะครับโอ้เรียบร้อยครับผมนี่คิวนะครับได้ขาแมงมุมมาเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมีให้คิวนะกับให้เก็บผมลองเก็บก่อนแล้วกันไม่ได้นะครับต้องคิวนะครับผมโอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยใบไม้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นของเราแล้วนะครับผมจะเพิ่มคนงานนะในการเก็บเห็ดเพิ่มขึ้นมาอีก เอาไม่ได้สิเดี๋ยวต้องอัพฐานก่อน <laughs> ไม่งั้นเก็บกันไม่พอนะครับต้องอัพฐานก่อนโอเคผมจะให้เวลามดงานของเราเนี่ย เดี๋ยว ผมกด ให้มดทหารกลับบ้านไปพักก่อนนะครับ ผมจะให้คนงานของเราใช้เวลาเก็บพวกเห็ดนะครับกับ ใบไม้นะสักแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะครับผม โอ้ตอนนี้นี่ก็เวลามืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตรวจดูในรังสักหน่อยนะครับว่าแต่ละแผนกเนี่ยทำงานกันไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับผม โอเคดูแผนกราชินีมดซะหน่อยโอ้กำลังฟักไข่อยู่นะครับผมกำลังฟักคนงานอยู่นะโอเคนี่ครับแผนกเก็บเห็ดนะโอ้เยอะเลยครับ นี่แผนกป้อนอาหารนะครับผมโอเคทำงานได้ดีเยี่ยม สุดยอด เดี๋ยวจะให้ของหวานเป็นรางวัลนะนี่แผนกเมล็ดแผนกเมล็ดเนี่ยต้องพักก่อนนะครับเพราะว่ามันเต็มโควต้าอัตราแล้วนะครับไม่สามารถเก็บเพิ่มได้มากกว่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำการอัพรังก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจนอกรังกันบ้างดีกว่านะครับว่าแถวๆนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นฐานของเจ้าพวกมดแดงนะครับผมโอเคมดแดงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันสักตั้งนึงแหละเดี๋ยวผมขอสร้างกองกำลังของผมก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำลังจะไปสู้นะฮะ <laughs> โอ้มีแม่น้ำด้วยนี่เราอยู่บนเกาะอะไรกันนี่ดูซิแผนที่โอ้มีรู้สึกเหมือนจะมีต้นไม้ด้วยนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย บนต้นไม้นี่มีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องได้ไปสักครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมว่าผมเอา มดทหารของเราเนี่ยไปตัดกำลัง มดแดงฝั่งนู้นดีกว่านะครับผม มาทุกคน นี่เลยประจำการอยู่ตรงนี้เลยครับปักธงเลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อยครับ สวย เอาเดี๋ยวเพื่อนเรากลับไปคนนึงเดี๋ยวช่วยกันก่อน ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน สวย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 นี่เรากำจัดอุ้ยมดทหารเข้ามาเต็มเลยนะครับมดแดงเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่รอดนะครับตายเรียบเลยครับ3นายของเรา <laughs> โอ้ห้าวจัดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราลองเชิงนะโอ้แต่เราก็กำจัดฝั่งเขาไปเกือบ10ตัวเลยนะครับ เห็นไหมจากตอนแรกเขามีอยู่70กว่านะครับเมื่อกี้นี้เนี่ย โอเคเลยถือว่าฝั่งเราก็โหดพอตัวนะครับมาแค่3ตัวเท่านั้นเอง โอ้เดี๋ยวเราลองดูตรงร้านค้าขวามือบ้างดีกว่านะครับที่เป็นรูปเพชรนี่ผมว่าต้องมีของอะไรแจ๋วๆแน่เลยฮะลองคลิกดูดิ โอ้เป็นที่เติมเงินนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีเกราะป้องกันด้วยนะครับเป็นชั่วโมงนะ โอ้ยมีที่เปลี่ยนสีด้วยนะครับเนี่ย ว้าวนี่ครับดูครับใช้200เพชรนะครับอู้ มดสีเขียวก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ดูครับโอ้โหเปลี่ยนสีได้เพียบเลยนะ ว้าว200เพชรนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณ60บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเติมกันหน่อยดีกว่า <laughs> โอ้แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย Unlimited นะครับอ๋อพวกอาหารพวกอะไรพวกนี้นะครับน่าจะสามารถเก็บได้24ชั่วโมงหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวไว้ต้องลองหน่อยครับเดี๋ยวไว้ต้องลองหน่อยโอเคครับเดี๋ยวรอ รังเราเนี่ยโหดมากกว่านี้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนสีมดกันนะครับตอนนี้เนี่ยมดมันยังน้อยอยู่นะครับเปลี่ยนไปก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ <laughs> กระจึงหนึ่งมีกองทัพอยู่กระจึงหนึ่งนะครับก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูตรงซากแมงมุมเมื่อกี้ซิที่ผมทำการฆ่ามันไปนะฮะมาเดินมาดูกัน เราสามารถเก็บได้หรือเปล่าครับ โอ้สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ปึ๊บ ไหนดูดิเดี๋ยวลองเอามดคนงานมาดูซิ สัก1คน2คนดีกว่าปึ๊บ โอเค ได้แล้วครับในที่สุดเราก็สามารถเก็บขาแมงมุมได้แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีมดมาเก็บขาแมงมุมไปหรือเปล่าไหนดูซินี่มีมดงานนะครับมาเอา ขาแมงมุมแล้วนะครับผมว้าวดูสิครับทุกคน อู้ขาแมงมุมครับผม โอ้โห ขยันขันแข็งกันมาก <laughs> โอเคก็พักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับในการสู้กับแมงมุมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปปั้นทหารมาเยอะๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราได้เจอกันแบบยกใหญ่แน่นอนเจ้ากองทัพมดแดงนะครับผมอู้อันนี้อะไรขึ้นมาใหม่อีกแล้วเนี่ย โอเคก็พักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะยังไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราได้เจอกับพวกกองทัพมดแดงอย่างแน่นอนนะครับโอเค สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ